ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แม่ค้าแวะมาอีกแล้ว แวะมาทักทายได้นะคะ ดูก่อนได้นะคะ สอบถามได้จ้า ฝากไว้ดูหน่อยค่ะพี่ ดูก่อนได้นะคะ มา แวะมาตั้งตลาดอีกแล้ว วันนี้ขอปังๆนะ กินกาแฟแล้วแต่ยังไม่กินข้าวเลย สดชื่น หน้าบวมมาก แวะดูก่อนได้นะ แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ สอบถามได้นะคะ ฝากไว้ดูหน่อยค่ะ สนใจเป็นตัวไหนพิเศษไหมเอ่ย ฮัลโหล วันนี้จะไม่หงุดหงิด วันนี้จะไม่วีน จะไม่ด่าลูกค้า สดใส สดใส สดใสหน่อย เดี๋ยวจะไม่ปังเนาะ ถ้าหงุดหงิดเนาะ เอาวันนี้ขอปังๆ โบนัสเหรียญไม่ขยับเลย แวะแบบชมกันหน่อยนะ คอมเมนต์ให้หญิงหน่อย แวะเอ็นดูแบบช่องน้อยๆช่องนี้หน่อยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย